แต่พอมาถึง 2507 เนี่ยสถานการณ์ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีกในประเทศลาวเนี่ย1ใน 3 ตกเป็นของคอมมิวนิสต์มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักบินไทยได้ข้ามไปช่วยกอบกู้สถานการณ์ในประเทศลาวในอดีตราชอาณาจักรลาวเราเรียกหน่วยบินนี้ว่าหน่วยบิน Firefly หรือว่าหน่วยบินหิ่งห้อย
วันนี้พบกับเรื่องราวของหน่วยบินหิ่งห้อยหรือ Firefly ในสงครามลับประเทศลาว โดยคุณวีระสตาร์ผู้นำการโจมตีอากาศยานหน้าหรือแฟกในสงครามครั้งนั้น
อยากจะขอพูดถึงหน่วยบินไทย ที่ส่งไปช่วยลาว อย่างที่บอกนะครับ สงครามนี่ไม่ได้สร้างความดีงามให้กับประเทศใด ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะมันสูญเสียทั้งฝ่ายที่แพ้แล้วก็ทั้งฝ่ายที่ชนะ แต่ว่าความขัดแย้งเนี่ยไม่สามารถจะห้ามได้ ตอนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักบินไทยได้ข้ามไปช่วยกอบกู้สถานการณ์ในประเทศลาว ในอดีตราชอาณาจักรลาว ก่อนที่จะตกเป็นของคอมมิวนิสต์ปี 04 เนี่ยสถานการณ์ในลาว 2504 สถานการณ์ในลาวเนี่ยทรุดหนัก เพราะว่าพวกเวียดนามเหนือของลุงโฮเนี่ยต้องใช้ลาวเนี่ยส่งกำลังบำรุงไปช่วยเวียดนามใต้ต่อรบเพื่อปลดปล่อยเวียดนามใต้ก็ต้องผ่านลาว ตอนนี้ผ่านลาวเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นไร แต่เขาต้องดูแลปกป้องเส้นทางสายโฮจิมินห์ของเขาด้วย เขาก็ต้องยึดพื้นที่ ตอนนี้ปี 04 เนี่ยหลังจากที่กองแลปฏิวัติปี 03 ปี 04 นี่สถานการณ์ในลาวทรุดหนัก มันก็เลยทำให้โลกเสรีเนี่ยตื่นเต้น เพราะถ้าเปิดปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ลาวแตก แล้วเสร็จแล้วก็จะเกิดเป็นปัญหากระทบกระเทือนไปถึงทั้งภูมิภาคนี้ ตกลงเขาก็เลยขอให้ไทยเนี่ยส่งเครื่องบินไปช่วย เครื่องอันนี้เป็นเครื่อง AT6 หรือ AT6 เป็นเครื่องบินจากไทย ส่งไปแค่ 2-3 เครื่อง ก็มีนักบินอยู่ 4-5 คน แล้วก็พร้อมช่างเครื่อง ไปช่วยอยู่พักหนึ่งอยู่ประมาณไม่ถึงปีครับ ตอนนี้ก็กอบกู้สถานการณ์ได้จุดหนึ่ง คือไปทิ้งระเบิดแล้วก็ช่วยทำให้มันกระเตื้องขึ้นนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับ เพราะกลัวว่าจะมีปัญหา แต่พอมาถึง 2507 เนี่ยสถานการณ์ยิ่งแย่หนักเข้าไปอีก ในประเทศลาวเนี่ย1ใน 3 ตกเป็นของคอมมิวนิสต์ทั้งลาว ลาวแดง ลาวฝ่ายซ้าย แล้วก็เวียดนาม ยึด1ใน 3 ของพื้นที่ทั้งหมด เหลือแต่เมืองใหญ่ๆไว้เท่านั้นเอง ตกลงอเมริกาก็เลยตั้งทีมขึ้นมา เพื่อจะทิ้งระเบิดช่วยกอบกู้ เครื่องบินที่ใช้นี่เป็นเครื่องบิน T-28 เป็นเครื่องบินฝึก แต่ว่าสมรรถนะดีมาก ก็เลยมาดัดแปลงเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด โจมตีทิ้งระเบิด T-28 หรือที่ลาวเรียกว่าเตซา8ทีแรกกะว่าจะใช้นักบินของอเมริกัน ก็ตั้งขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อย ช่วงนั้นลาวยังไม่มีนักบินครับ ยังไม่ได้ฝึกนักบินลาว ปี 2507 นี่ยังไม่ได้ฝึก พอตั้งขึ้นมาทิ้งระเบิดเที่ยว2เที่ยว ปรากฏคิดได้ว่าถ้าเผื่อโดนยิงตกเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหา เพราะนักบินเป็นอเมริกัน ก็จะเป็นปัญหาจะเป็นการละเมิดสัญญาเจนีวา ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นความผิด แต่เวียดนามไม่ถือนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะทำอะไรก็ ไม่มีใครสนใจ หรือสนใจก็ประท้วงเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุถึงชัยชนะ ตกลงก็เลยต้องเปลี่ยนเอานักบินไทยไปบิน ช่างเครื่องไทยไปช่วย โดยมีฐานอยู่ที่อุดร แล้วก็เวียงจันทร์เช้ามาก็จากอุดรบินไปเวียงจันทร์จากเวียงจันทร์ก็รับออเดอร์ เราเรียกหน่วยบินนี้ว่าหน่วยบิน Firefly หรือว่าหน่วยบินหิ่งห้อย หน่วยนี้นี่เป็นนักบินอาสาจากประเทศไทยทั้งหมด เป็นทอทั้งหมด ไม่มีนักบินของทบหรือทลก็ไปถึงก็อย่างที่บอกได้รับการ train จากฝรั่งบ้างเล็กน้อย แต่พวกนี้ฝีมือดีอยู่แล้ว มีสมรรถนะมีความสามารถสูง ก็ train แป๊บเดียวก็สามารถจะรวมทีมแล้วเสร็จแล้วก็ไปช่วยได้ ชุดพวกนี้นี่จะบินอยู่100 mission หรือว่าปฏิบัติภารกิจได้ครบ 100 เที่ยวก็กลับ หรือว่า 6 เดือน เราใช้ชุดพวกนี้อยู่ตั้งแต่ปี 07 ถึง 13 รวม 12 รุ่น รุ่นละ 6 เดือน ใช้กำลังพลทั้งหมดเนี่ยหลายร้อยคนผลัดเปลี่ยนกันนะฮะ เสียชีวิตไป 22 คน โดนจับเป็นเชลย เพราะบินจนน้ำมันหมด แล้วก็ไปตกอยู่ที่เวียดนาม ก็โดนจับเป็นเชลย ผมจำยศไม่ได้นะฮะ ชื่อจำวมบำรุง ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว กลับมาก็โดนกลับมาก็รู้สึกเสียศูนย์ไปเลย เรามีนักบินที่ร่วมเข้าไปปฏิบัติภารกิจ 12 รุ่นนี้ 300 นาย กลับมาปี 13 13 นี่เราสามารถจะฝึกนักบินลาวได้แล้ว ในโครงการ Water Pump โดยเอาคนไทยแล้วก็เอาครูฝึกคนไทย อย่างพี่หมีกับตันสลิดพรก็ได้มีโอกาสฝึกนักบินพวกนี้ที่ขอนแก่น แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอเมริกัน โครงการนี้อย่างที่บอกชื่อ Water Pump หรือว่าปั๊มน้ำก็พวกนี้จะเรียกตัวเองว่าเจ้าผาขาว นักบินลาวนะฮะเรียกตัวเองว่าเจ้าผาขาว แล้วก็บินอย่างกล้าหาญอย่างที่คลิปของครูหนุ่มเคยโพสต์เรื่องของเล่าลือหรือลือลือต่อนักบินลาว คนนี้นี่กล้าหาญมากก็ได้ฝึกจากประเทศไทยเนี่ยแหละครับ เมื่อก่อนแกเคยเป็นครู แล้วความรู้ความสามารถแต่มีก็เป็นญาติกับวังเปาก็เลยไปฝึกที่ไทย กลับมานี่มีชื่อเสียง เพราะบินเก่งมากแล้วก็กล้าหาญบางทีเนี่ยบินลงติดระเบิดเสร็จปั๊บรีบกลับรีบไปสู้กับข้าศึก แล้วทิ้งระเบิดอย่างห้าวหาญทิ้งลงมาเนี่ยปรากฏว่าเครื่องยังไม่ทันเงยระเบิดคือกลัวพลาดเป้าไงฮะทิ้งต่ำมาก เครื่องยังไม่ทันจะเงย ปรากฏเครื่องบินของแกเองเนี่ยพรุนเลย แต่ก็รอดชีวิตมา บางวันเนี่ยสามารถจะทำได้เป็น 10 10 mission บิน 10 เที่ยว ของพี่ไทยเรานี่อย่างที่บอกนะฮะคือร้อยหนึ่งกลับบ้าน แต่ของนักบินม้งนักบินลาวเนี่ยไม่มีครับ สามารถจะทำบางคนทำได้ถึง1,000 mission ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจ พวกนี้มีฝีมือครับ ตอนหลังนี่อย่างที่บอกห้าวหาญกลับมาที่หน่วยบิน Firefly หน่วยบิน Firefly นี่เราก็ทำงานอย่างได้ผลครับ ช่วงภูผาทีนี่เราได้ไปช่วยทิ้งระเบิดนะฮะ แล้วก็มีวีรกรรมอยู่มากมาย ถ้าเผื่อเล่าเนี่ยทั้งวันก็ไม่หมด คนที่ไปเนี่ยกลับมาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์รบจากในสมรภูมิจริง กลับมาใช้ในบ้านเรา นักบินที่กลับมาเนี่ยมาตอนหลังมีหลายคนได้ก้าวไปถึงดวงดาว อย่างเช่นพี่กันหรือพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์พี่วรนาถอภิจรีพลอากาศเอกประหยัดดิษยสลิน สมบุญละหงผบ.
ทอคนหนึ่งที่ชื่อธนนิตเทียมทัน อันนี้ท่านก็เป็นนักบิน Firefly รุ่นหลังๆ ก็พวกนี้อย่างที่บอกได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็มาใช้ในบ้านเรา สุวิทย์จันทร์ประดิษฐ์ อมรแนวมาลี นักบินพวกนี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีก็สามารถจะไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ได้มาสอนรุ่นน้อง ก็ถือว่าเป็นวีรกรรม หลังจากที่มี Firefly เนี่ยหน่วยบิน Firefly ปี 2514 อเมริกันได้ขอให้เราไปบินหน่วยบิน White Horse หรือว่าม้าขาวใช้เครื่องเฮลิคอปเตอร์นะครับ อันนี้ไปฝึกที่เวียดนาม ฝึกกับของจริงเลย ขึ้นบินของจริงแล้วก็ไป ยิงของจริงกลับมาก็มาบินอยู่ในลาว ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ เราเรียกหน่วยนี้ว่าหน่วย White Horse พวกนี้นี่จะใช้เครื่อง UHM 1 หรือว่า Huey มีทั้งหมด 3 ลำ ก็บินช่วยสนับสนุนอย่างที่ปากเซเนี่ยเรามีขบวนคอนวอยส่งเสบียง แล้วก็ลำเลียงผู้คนก็จะใช้ม้าขาวเนี่ยคุ้มกัน ม้าขาวทำงานตั้งแต่ปี 14 ถึง 17 สงครามเลิก อาวุธจะใช้ minigun 6 ลำกล้อง ยิงด้วยไฟฟ้า อันนี้ได้ผล เพราะว่าเขาบินต่ำ มีกระสุนอยู่ 20,000 นัด แล้วก็จรวด 2.75 นิ้วกระเป๋อละ 7 หรือ 19 นัด มี M60D อยู่ข้าง ก็สามารถจะยิง M60 แบบไม่ต้องหมุนเร็ว ไม่ต้องเปลืองกระสุน อันนี้ปฏิบัติการอยู่ที่ประจำการอยู่ที่ค่ายเสนีรณยุทธที่อุดรครับ ปฏิบัติการจนถึงปี 17 สงครามยุติก็กลับ พวกนี้แต่มีอยู่ลำหนึ่งที่สูญเสีย ไม่ได้สูญเสียเพราะถูกยิงนะครับ สูญเสียเพราะว่าบินเกาะหมู่กันมา แต่ว่าอาจจะเกิดไปตกหลุมหรืออะไรเนี่ย นักบินเสียชีวิตหมด ก็ถือว่าเป็นวีรกรรมของทอแล้วก็ทบคือนักบินที่ไปฮอเนี่ยกับ White Horse เนี่ยมีทั้งทบแล้วก็ทอครับ แล้วก็มีพลเรือนด้วยประกอบกัน ก็ถือว่าเป็นวีรกรรมที่พวกเราไปสร้างไว้เพื่อช่วยพวกเรากันเอง แล้วก็ช่วยปกป้องประเทศไทยไม่ให้เป็นคอมมิวนิสต์ ขอบคุณครับ